สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับมื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางคุณแพรวพราวสู่ฟังเนาะครับพี่น้องสืบเนื่องมาจากประเด็นดราม่านะครับกับทางเพจดังนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ แพรวพราวออกมาชี้แจงแล้วหลังโดนกล่าวหาจากเพจดัง พร้อมยืนยันแบบนี้นะครับก็คือสืบเนื่องมาจากที่ทางเพจอีเซียมนะครับพี่น้องที่เพิ่นได้ออกมาโพสต์มาสอบถามนั่นแหละครับว่าทางคุณแพรวพราวนี่ได้ว่าเพิ่นอีหลีบอตามที่ทางคนซื้อฝนนะครับได้ไปแอบอ้างนะครับได้ไปได้ได้ไปเว้านะครับว่าทางคุณแพรวพราวนี่บอกว่าเอื้อมเพจอีเซียมประมาณนี้ครับพี่น้องล่าสุดนะครับทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์มาชี้แจงประเด็นนี้คือกันพี่น้องนะครับผ่านเฟซนะครับของทางคุณพัฒนันทศรักษานะครับเพิ่นก็บ่ได้ปล่อยผ่านพี่น้องเพิ่นก็ออกมาชี้แจงแล้วเพิ่นโพสต์แบบนี้ครับเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับแล้วก็เป็นการตอบนะครับเพจอีเซียมพร้อมนะครับพี่น้องเพิ่นโพสต์ว่าขอร้องเถอะค่ะหนูมาเที่ยวกับลูกอยากมีความสุขคนที่ปั่นเลิกเถอะนะคะนะครับพี่น้องคุณมีความสุขกันหรือยังไงหนูไม่เคยไปกล่าวถึงใครหรือไปพูดถึงใครในทางที่ไม่ดีเลยนะครับคุณแพรวพราวก็บอกว่าบ่เคยไปกล่าวไปว่าเลยนะครับและไม่เคยไปว่าเพจนี้เลยก็หมายถึงเพจอีเซียมนะครับเพิ่นบอกว่าบ่เคยไปว่านะครับคืออะไรยังไงแต่ละวันก็ทำงานทำมาหากินเวลาว่างก็มีให้ลูกครอบครัวนะครับพวกคุณจะเอาอะไรกับผู้หญิงคนนี้หนักหนานะครับหนูไม่เคยไปพูดว่าเอือมเพจนี้เลยจะปั่นกันไปเพื่อนะครับคุณแพรวพราวก็ยืนยันนะครับว่าเพิ่นบ่ได้เว้าบ่เคยว่าบ่เคยไปว่าเอือมนะครับบ่เคยไปว่าให้เพจอีเซียมเลยนะครับเพิ่นก็ชี้แจงในมุมของเพิ่นพี่น้องนะครับแล้วเพิ่นก็บอกนะครับว่าจะปั่นกันไปเพื่อนะครับเพื่อให้คุณมาเกลียดหนูแบบนี้เหรอนะครับและขอขอบคุณทุกๆคนที่คอย support ให้กำลังใจตลอดมานะคะจากหัวใจค่ะนะครับพี่น้องการสรุปง่ายๆนะครับทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็ได้ออกมาตอบทางเพจอีเซียมแล้วที่มีการแท็กซื้อถามเพิ่นไปนะครับเพิ่นก็ยืนยันนะครับว่าเพิ่นบ่เคยเว้าบ่เคยว่านะครับนะครับผมอันนี้นะครับเราก็ต้องนำเสนอตามจริงนะครับพี่น้องเพราะว่าคุณแพรวพราวเพิ่นก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับว่าเพิ่นบ่ได้เว้าบ่ได้ว่านะครับนะครับผมแต่ว่าในส่วนของทางคนที่ไปบอกนะครับหรือว่าเพิ่นมีประเด็นกันนะครับที่บอกว่าคุณแพรวพราวเอื่อมนะครับอันนั้นก็ให้เพิ่นไป เคลียร์กันนะครับพี่น้องแต่ว่าในส่วนของคุณแพรวพราวเพิ่นก็ได้ออกมาเคลียร์ชัดเจนนะครับยืนยันความบริสุทธิ์ใจนะครับว่าไม่เคยพูดไม่เคยไปว่าร้ายให้ใครประมาณนี้พี่น้องนะครับผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังหลังจากที่คุณแพรวพราวได้ออกมาโพสต์แม่นบ่ครับก็มี เอฟ ซี นะครับเข้าไปให้เข้าไปให้กำลังใจคุณแพรวพราวกะเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องนะครับหลายๆท่านก็บอกว่าปล่อยผ่านเด้อผู้ใดบ่ฮักเราบ่มาบ่มักเฮาก็ปล่อยผ่านไปประมาณนี้ก็ รับรู้หรือว่ารับตั้งแต่เรื่องราวดีๆที่คุณฮักเฮาก็พอประมาณเนี่ยพี่น้องก็หลายๆคนนะครับก็เข้าไปให้กำลังใจนะครับเข้าไปให้กำลังใจคุณแพรวพราวค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยประมาณนี้พี่น้องผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับนะครับจบประเด็นตรงนี้ไปนะครับคุณแพรวพราวได้ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วไม่เคยพูดไม่เคยว่านะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดในเรื่องนี้กะ คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนอกเหนืออื่นใดนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายนะครับพี่น้องนะครับเคลียร์กันให้เข้าใจนะครับประมาณนี้พี่น้องนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ